一声叫，身体好，窗内衣裳相会跑，看看东方树太阳，听听树上小鸟叫。
า
มา นี่ หนังสือที่ม่าอยากได้
ขอบใจ
ม่าร้องเป็นเหรอ
อยากร้องได้นะแต่มันจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ม่าแล้วม่ามาจากเมืองจีนยังไง มาไทยยังไงอะ
อ๋อ ที่เมืองจริงอ่ะลำบากมากนะข้าวก็ไม่มีกิน
อืม
ข้าวไม่มีกินแล้วแม่นะ อากงพอดีวันเกิดอ่ะ ไม่มีข้าวสักเม็ดหนึ่ง ข้าวต้มใส่ มังอ่ะมังใส่ เป็นเส้นเส้นแล้วก็ใส่ลงไปข้าว มันนิดเดียวเอง ใส่แต่ มังใส่เข้าไปจะได้มีเยอะหน่อย เลยน้ำตาจะไหล
อืม
กินข้าวก็กินไม่ลง คอแข็งไปหมด
อืม ม่ามาเมืองไทยแล้วม่ารู้สึกยังไงกับพระเจ้าอยู่หัวเรา
มีข้าวกินนะเพราะว่ามีพระเจ้าอยู่หัวช่วย อาศัยให้อาม่าอาศัยที่นี่กับพี่ชายกับแม่ด้วยนะ ต้องขอบคุณพระเจ้าอยู่หัว ให้อาศัยที่นี่มีเป็ดมีไก่มีข้าวกิน กินอิ่มท้องเลยอ่ะ
อยู่สุขสบายใช่ไหมม่า
มีมากินตั้ง อาศัยอยู่ที่นี่ตั้ง63 ปีแล้วนะ
ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
身体好，窗内上相会跑，看看东方树太阳，听听树上小鸟叫。ข้า พุทธปุระเจ้า อรุณาลีเล น้องพระบริบาลเอ้ยเอ้ โบลาโบลาเจ้า
มา อาม่า อาม่า
น้องพาบริบาล
อาม่า ร้องไม่ชัดเดี๋ยวเขาก็ส่งกลับประเทศหรอก
ก็เก่งจังก็เจ้มาสอนอาม่าสิ อย่าถูสานะหมวยนะ
อาม่าฝึกร้องไปก่อนเนาะ
ต้องเรียนไปก่อน ต้องมีคนมาสอน โอ้ย เอ เอ ไม่ไม่ไม่เอ การเมื่อดีเล น้องพาบริบาล
อาม่าขอขนมผมดีกว่าครับขนมผม
เดี๋ยวก่อน
อ้าวดูได้ไง
พูดให้อาม่ารู้เรื่องก่อนถึงจะเอาขนมไป ช่วยอาม่าสักทีนะ
ครับครับอะไรครับ
แถวเนี้ย
อันนี้เพลงสรรเสริญครับ
อ่านว่าไง
ข้าววรพุทธเจ้าครับอาม่า
แล้วก็แถวที่สอง
เอามโนรศิลการครับ
แปลว่าอะไร
แปลไม่ได้ครับผมไม่รู้จริงๆครับ
คนไทยต้องรู้อยู่แล้วอย่าโกหกอาม่านะ
อาม่าเท่าไหร่ครับ ครับอาม่าอย่าร้องเลยฮะเดี๋ยวเราต้องยืนตรงมาทั้งร้านนะครับขนมเท่าไหร่ ขนม
บอกกล่องแล้วค่อยเอาขนมนะ เย ศีลาโภคาบริบาล พาบริบาลแปลว่าอะไร
โอ้นี่ไม่รู้จริงๆมาก
โอ้ยทำไมคนไทยไม่รู้จัก ยิ่งกว่าใหม่
อ่านได้แต่ไม่รู้ความหมายอาม่า
อ่านได้ก็ได้
เย็นศีละพ่อพระบริบาลมาร้องได้ไหมมา
เย พระ
ดีค่ะร้องได้ถูกต้องประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยนะข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมใจน้อมศีรษะถวายบังคมด้วยความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมีบุญบารมีมากล้น นักเรียนร้องตามอีกทีนะคะทวนอีกทีหนึ่งค่ะ ข้า
เอบาลมบัจจากริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง
光荣伟大，您全心全意保护人民的利益。ประโยคที่นักเรียนร้องไปเมื่อกี้นี้นะคะมันแปลว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีแห่งสยามก็คือประเทศไทย หรือผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีผู้ใดเปรียบเทียบและมีพระเกียรติยศสูงสุด
เราจะนำเงินส่วนนี้มาสมทบทุนของมูลนิธินะครับ
องเท่าไหร่คะ
ช่วยร่วมบริจาคด้วย
20 บาทครับ ขอบคุณครับ ครับ
ช่วยร่วมบริจาคด้วยนะครับ คนละ5 บาท 10 บาทเงินของท่านมีค่าขอบคุณมากครับ ช่วยร่วมบริจาคช่วยร่วมบริจาคด้วยนะครับ
ปวงประชาเป็นสุขสาร ปวงประชาเป็นสุข ปวงประชาเป็นสุขสาร
ประชาเป็นสุขสา
แจ้ ทำไรอ่ะ
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
แล้วไปทำไม
คนไทยใครๆเขาก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นทั้งนั้นแหละแต่แจ้อยากจะรู้ความหมาย
รู้ไปทำไม
ตี รู้ป่ะ
ไม่รู้
ถ้าคนไทยนะไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ไม่มีวันที่จะสบายแบบนี้หรอก เดี๋ยวแจ้จะเล่าให้ฟัง นี่ เห็นรูปอาม่าไหม อาม่าสมัยก่อนน่ะเขาลำบาก
เหรอ
ใช่ แต่พอเขาอ่ะมาอยู่ที่เมืองไทยอ่ะ ได้ใบบุญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาเลยสุขสบายมากขึ้น
起身早，身体好，窗来衣裳相会跑，康康东方树太阳，听听树上小鸟叫。
初生当，长长东，清长江，长冲江，长长东，小长江，长长江，冲长江。
ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอผลแห่งพระคุณความดีที่ทรงปฏิบัติและรักษาไว้ตลอดมา ทั้งพาให้ประชามีชีวิตสุขสบายขึ้น
ฝน พระคงพารักษา ฝนพระคงพารักษา ฝนพระคงพารักษา เดี๋ยวกินผักหน่อยนะ ผักจริงนะไม่ประโยชน์นะ
ถ้ามีประโยชน์มากก็กินเองสิ
กินผักหน่อยอันตี
ไม่อยากกินพิซซ่าอร่อยกว่า
อาม่าไม่สอนแล้ว
อยากกินพิซซ่า
มิกซ่ากินเยอะๆไม่ดี
ก็อยากกินแต่พิซซ่า
แม่โทรศัพท์ กลับด้านแม่นี่ ตีทำไมงองแงนักอะฮะ
ง่วงอ่ะ
แล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอ
อาม่าเปิดพิซซ่าสุดเพราะว่าเรามีตลอดเลย
ตีรู้ไหม ว่าพระเจ้าอยู่หัวนะ นอนน้อยกว่าตีตั้งหลายเท่าเวลาที่ท่านทรงงานเพื่อพวกเราอะ
แล้วท่านทรงงานหนักขนาดไหนล่ะ
หนักขนาดที่ว่า เหมือนเวลาเราอาบน้ำอะแล้วน้ำเราเต็มตัวอย่างเงี้ยเหงื่อท่านก็เต็มตัวแบบนั้นเลยอะ ตีว่าเหนื่อยไหม
แล้วเจ๊เหนื่อยเคยเหนื่อยขนาดนั้นไหมล่ะ
แจ้ก็ไม่เคยเหนื่อยแบบท่านหรอก แต่แจ้เคยเห็นท่านในทีวีเวลาท่านทำงานตีลองคิดดูนะ เหงื่อท่านหยดตรงปลายจมูกตรงเนี้ย หยดติ่งเป็นเม็ดเม็ดเลยอะ
ไม่จริงไงอ่ะ
ใช่เป็นเม็ดตรงนี้เลยหยดติ้งอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ หนูเยอะที่สุดในโลกเลยเหรอ
ใช่เหนื่อยที่สุดในโลก
นักเรียนคะเมื่อวานนี้เราไปถึงไหนกันแล้วคะ ค่ะดีค่ะ นักเรียนประโยคนี้แปลเป็นภาษาจีนนะคะ陛下让人民安居乐业หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าพระองค์ทรงปกป้องชาวไทยให้ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ
ตีเล็บทำอะไรอยู่ครับขยันจังเลยนะครับ
ผมอยากรู้ว่าต้องเหนื่อยแค่ไหนเธอถึงจะหยดได้ขนาดนั้น
มันน่ารักจังใช้เขือให้อาม่าเหรอ
ไอ้เต้ รู้ใช่ไหมว่าใครที่เหนื่อยแทนพวกเรา
รู้สิ เหนื่อยมากด้วยท่านเหนื่อยเพื่อคนไทยทุกคน
ยังคงรักเธอ เธอได้ยินใช่ไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
ทีเนี้ยตีรู้แล้วใช่ไหมว่าเพลงสรรเสริญพระบารมี ควรค่ากับการยืนตรงมากแค่ไหน
ยังคงรักเธอ เธอได้ยินใช่ไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ